พร้อมของจริง ได้ไหมเอานู้นพร้อมหน่อย
พอได้ละ
ได้ละ พร้อมเลย โอ้โห
เก่งมากเลย
เล่นกับต้นกล้วย
อืม
เล่นหน่อย
อ่ะพี่เอาแล้วเหรอ
เราดูต้องว่า
อุ้ย ทำได้ไงเนี่ย
เออเออ เอาเลยเอาเลย
มันหยุดแล้ว
เอาเลยครับ หมุนเลยหมุนอย่างป้า เอออย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็หมุนหมุนเอง
เอาอันใหญ่มั้ง
อันใหญ่ไหมพี่
เอ๊ะ มันไม่แรงพอปะ มาจะลองดูมั้ง อืม
อันนี้สปาลองตามดิ
เฮ้ย
นี่
อันนี้ป๊าป๊าลองตามดิป๊าป๊า นี่ นี่ ป๊าลองนี้ดิ ลองนี้
แพ็กเกจยี่สิบชั่วโมง
ป๊าป๊าลองอันนี้ดิ
อะไรแพ็กเกจยี่สิบชั่วโมงหนึ่งร้อย ต่อเลโก้แท้และบล็อกนำเข้า
อืม ป๊าป๊า
ครับ อ้าว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเต้นด้วยดิแม่เดี๋ยวเต้นด้วย
อุ้ย
เต้นจะไป เต้นเต้นจะเต้นจะดานทุกอย่าง
เหมือนกันอืมจ้ะอืม อืม
มะม่วงไม่อร่อย อ้าว
ทุเรียนอร่อย
เปรี้ยวอืม
อ๋อมันเป็นเซอร์เบตเหรอน้ำมันเซอร์เบตจ้ะ
ก็เชอร์เบตนะคะว่า ชอบเหรอ อันนี้ทุเรียนอร่อยลูก
เดี๋ยวปะจ๊ะ
เออทุเรียนชิมยังอ่ะทุเรียนอร่อย
นี่นี่
ทุเรียนไม่มีเจ้นเจ้อไม่มีทุเรียน
ยิ้มละ
จะมีแต่ไอติม
อื้อหือป๊าป๊าไม่ได้ดู
ทำไม
ป๊ายังไม่ได้
เวิ้งนี้หายไปเลยเหรอ
<laughs>
มา
พอเลยยิ้มแล้วเลย
มะม่วงอะไรวะเปรี้ยวจัง
อืมแข็งจริง
จริงจริงจริง
ไม่เข้าปากละไม่ตักเข้าปากละ ฮะ
อิ่มเหรอ
เล่นละ
ป๊าจะกินแล้วนะ
ไม่เข้าปากละ
ข้าวไม่เอาเหรอ
ตรงนี้จะมีถังขยะนะ
อืม
ว่าปวดมันกระโดดใส่ไม่มีแน่
ก็เลยต้องใส่หมวกอะครับ ใส่เลย
ทำไมเตาไม่เปิดไฟอ่ะ
อ๋อมันยังสว่างอยู่อะครับ ถ้ามืดแต่เขาก็เปิดนะครับ ใส่หมวกทำไม
ปวดปี ปวดปี เป็นตัวปวดปี
อืมอืมอืม
เป็นตัวปวดปี
ไปไป ใส่หมวกแล้วไป
ให้หมาไปด้วย
ไปไป เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว
ไปไปยัง
ไปละ
ไปไปไหนครับ
ปีปี
โอเค
มามาไปด้วยที
ไปไปไป
ออกให้ นะครับตัวไหน นี่นะตัวนี้สวยนะ
วิดีโอ
อยู่ไหนเนาะ
ทีนี้
ตัวนี้เหรอครับ อันนี้สีดำแล้วหนูจะกลัวไหมเนี่ย แตะบนตัวมันก่อนแตะ แตะก็ได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวให้
อืม
จะดูตัวไหน อืมเก่งมากเลยครับ โอ้
อื
เดี๋ยวคืนให้พี่ก่อน
ม
แตะก่อนแตะแล้วก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัว นี่ เก่งมาก
นี่คืนให้พี่ก่อนเนาะมันไปไปเรื่อยละ เจิ้งเจิ้นห้าแสนนะ หาลูก
จับเร็ว จับน้องจับน้อง
จับอืมจับจับ
พี่ขยับหัวให้
อ
อ๋อเก่งจังเลยคืรับ
ม
อุ้มไหม
อุ้มไหม
อุ้มตัวห้า
เฮ้ย ไหมน้องเจิ้นสนุกไหม
ตัวไหน เดี๋ยวดูตัวไหนอีกครับ ตัวนี้เหรอ นี่
จับดิ
ทำไงทำไงก่อนทำไงก่อนจะได้เป็นตัวใหม่
จับดิ อืม อุ้มเลยไหม
ทำไมครับ
แบมือ
ตัวสวยๆเขาซื้อไปหมดแล้วไอ้พวกที่พวกนี้มันจะเป็นอะไหล่ เอาไว้ทำมันจะเป็นมอฟที่เอาไว้ทำตัวเต็มมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
เห็นไหม แบมือแบมือให้พี่ ถือด้วยกัน แบมือ หรือแบมืออย่างนี้
จับดิจับดิไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เป็นไรอืมจับ
แล้วเก่ง
อืม
นานๆก็ได้
ใช่
อุ้มเลยไหม
ไม่อุ้ม
อืม
ยังยังไม่อุ่นยังไม่ยังไม่ปลดล็อก
เอาตัวนี้
ตัวไหนครับ ตัวนี้เหรอตัวไหนนะ
เห็นว่ะ
ตัวนี้เหรอ
พูดไปเรื่อย
ตัวนี้เราจับได้ยังนะ ตัวนี้เราจับได้ยังนะ ตัวนี้จับได้ยังนะในท้องมันมีลายด้วยเห็นไหม ให้อาทิตย์ละครั้ง
จิ้งจอกตัวนี้
อืม
ไหนครับ ตัวนี้นะ
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่อาทิตย์ละครั้ง
อืม
แต่ไหม นี่
เอาตัวนี้
โตมาเลี้ยงงูอ่ะจ้องจ้า
ตัวไหนนะ
ฮะ
เลี้ยงสัตว์แปลก
ไม่ใช่โตมาเลี้ยงงูเนอะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
เลี้ยงสัตว์แปลก
ฮะ
ออกมาให้
ที่ออกมาทุกชั้นเลยจ้องจ้าอืม
อืม ตัวนี้
เอาดิเอาดิ
สีทองทอง
ไอ้พวกนี้จะเป็นพาย
นานๆนานๆนาน
อืม
ถ้างูเป็นพายมันจะมีแบบด่างๆ
จะมีอะไรตั้งไหนด้วยอ่ะ
อือมันครับ
ๆอือมันจ้องจ้าเห็นไหม
อืม
อันนี้อือกัน ในมือ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับไปมือให้พี่ได้ไหม ไปมือ ถือด้วยกัน
เออ <laughs> กาเหรอ
ผมทำงี้ ทำงี้ อ่ะ น่าจับได้นะอุ้มได้นี่อุ้มได้นะ
มาไหม
ไปมือถือด้วยกัน
ตัวจะอุ้มตัวไหน
อื
อุ้มตัวใหญ่
ม เอออ่ะจับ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 
อ่ะอีกทีอีกที อืมอื
อืม
ม
ชอบไหมลูก อืม
ไม่ใช่โตมาจะเลี้ยงงูเหรอจ้องจ้า
แน่นอนใน
อืม
โอ้มันนอนในน้ำ
น้ำ
อยู่ในน้ำไหมจ้องจ้า
นอนในน้ำก็มี น้องเล่นน้ำอืมอืม
เดี๋ยว
โอ้ย มือหมามาครับมือหมามาเห็นไหม
หมดแล้วมั้ง
ถ้าถ้า
อืมจ้ะ ดูดิ
อืม ยิ้ม
ถ้าตัวใหญ่ข้างบนนี้มันจะไม่มี
ตัวนี้ ตัวนี้
อื
เพราะว่าสีมันเก๋ๆนะ
มตัว
อันนี้เป็นพัทเทลแบทแมนหรือเปล่าถ้าหนูจำไม่ผิด
อืม
ตัวนี้
เลยล่ะ สองมือเลยสองมือ
จับด้วยกันจับกับพี่ นี่ไง
อันนี้เก่งจังเล
นี่ไง เก่งจังเลย
ย
อันนี้
พอละ
นู้นเหรอ มีเปล่า มีไหมครับ มีไหม นี่มีเปล่า มีไหมครับ มีไหม
มาแปลกเถอะ
โอ้มันแอบอยู่ข้างในนู่น
สนุกกับการเปิดลิ้นชักหรือเปล่า
มันจะไม่ค่อยดุ
ตัวนี้
อืม
เนี่ย อันเนี้ย
บอล
อันนี้ดูดูเมื่อกี้ไงอันนี้
อืมอืมเริ่มออกละ
บอลไพทอนเหรอ บอลคอนเนาะ
เออถ้างูมันจะมีงูบอลงูคอน
เอาตัวนี้
งูคิง
ตัวนี้
มิวสเน็ก
เอาตัวนี้
อืม
ฮอกโนสมีหลายแบบ
อืม
หนูเห็นไหมน่ะ
อืม เห็นแล้วค่ะไม่ต้องออกมาก็ได้
ไม่ได้
อืมจับจับงั้นอ่ะ
นี่เก่งจัง
อืม เริ่ม
เอาตัว เอาตัวนี้
ตัวนู้นเหรอ ตาเอ๋ หลับหรือเปล่า มันหลับหรือเปล่า ตาเอ๋
ไปละปะพอละลูกไปพอพี่เขา พี่เขาจะกินข้าวอยู่มั้ง
เออไป
ตาเอ๋
เอาแล้วลูกไว้ค่อยมาใหม่
ค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่
ขอบคุณครับพี่ก่อน
ตาเอ๋
แล้ว ถ้าผสมพันธุ์นี่มา เรามาดูได้ไหมหรือว่าต้องให้เขาอยู่ธรรมชาติผสมเอง
มาดูได้ค่ะแต่ว่ามันจะจับไม่ได้ ใช่ถ้าช่วง
ดูตอนผสมพันธุ์นะครับ
ใช่ค่ะมันก็จะใช้หางเกี่ยวกัน
จะดูทำไมตอนสมบัติ
ไม่ใช่พูดถึงไง
ตัวนี้
อ้าวเคยเห็นไหมล่ะงูผสมพันธุ์อ่ะ
เขาว่ามาดูตอนเอามันออกจากไข่ไหมช่วยออกจากไข่ไหม
มันก็จะเอาหางเกี่ยวกันแล้วก็อย่างเงี้ยนะอยู่ทั้งวันอ่ะของมันอ่ะ
จะดูทุกวงจรชีวิตงูเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมลูกมันอยู่ตรงไหนน่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนนี
อื
่
มลึกมากเลยสงสัยมันหลับแล้วแหละเรากลับมายัง
ป่ะพอแล้วปล่อยงูพักผ่อนป่ะปูงูจะพักผ่อนละ
ตัวนี้
อืมมันจะพักผ่อนแล้วงูอ่ะ
อืมอยู่ในหมดเลยเห็นไหมแสดงว่าง่วงละ
ปิดห้องแล้ว
อืมขอบคุณพี่ก่อนครับ
ไป งูมันจะพักผ่อนละ แล้วค่อยมาดูใหม่
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เดี๋ยววันไหนมาเดี๋ยวป้าป๊าพามาใหม่ป่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดือนพฤษภามาใหม่
บ๊ายบาย
ถ้าเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีลูกงูเยอะปีนี้น่าจะได้เกินห้าร้อยตัว
อืม
ดอกจนจวน งูออกจากไข่อ่ะเคยเห็นยัง
เออมาดูงูออกจากไข่ไหม
อืมเดี๋ยวเดือนพฤษภาป๊าป๊าพามา
มาขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับพี่ก่อนคร
ขอบคุณครับ ขัอบคุณนะครับขอบคุณ
บขอบคุณครับ